เตือนแล้วเตือนอีกนะครับ เตือนจนแบบไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมก็คือล่าสุดอะก็มีคนไปโดนเอามิจฉาชีพนะหลอกตังค์อีกแล้ว ผมคืออยากจะบอกว่าผมเนี่ยนะไม่รับโปรโมทเว็บพนัน และผมก็ไม่รับโปรโมทพวกแอปนอกระบบแน่นอน1,000,000%นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปเจอก็คือพวกแอปนอกระบบเนี่ยมักจะเอาคลิปวิดีโอผมอะไปตัดไปย่อยแล้วก็ไปแปลงเนื้อหาใหม่จนลักษณะมันคล้ายๆกับโปรโมทพวกสินเชื่อนอกระบบโปรโมทพวกเว็บไอ้พนันอะไรเงี้ยคือผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ทำแล้วผมก็แจ้งความไปไม่รู้กี่ฉบับแล้วครับผมเนี่ยแจ้งความลงบันทึกประจำวันไปคือหมดไปเยอะมากแล้วอะจนแบบ ไม่รู้จะยังไงแต่ก็แจ้งอยู่เรื่อยๆอะนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเจอผมตรงไหนที่ไม่ใช่ช่อง YouTube ขวัญใจชาวบ้านหรือบ้านมีดครูออนะครับหรือ CEO บ้านนอกใน TikTok นะครับ ไม่ใช่ผม นะย้ำนะไม่ใช่ผมนะฮะไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผมเพราะว่าล่าสุดก็เห็นมีเคสโดนไป 3,000 กว่าบาทนะโดนไป 2,000 อะไรเนี่ยคือแบบคุณไม่ไปตามไอ้คนที่คุณคุยแชทอะแต่แบบมาตามที่ผมถูกอะเออแปลกมาก ตอนที่คุณดูคลิปวิดีโอ คุณไปดูในคลิปที่เขาเอาของผมไปตัดต่อนะฮะแต่ว่าเวลาคุณมาทวงก็คือคุณมาทวงที่ผมนี่คือแบบอะไรวะเนี่ยงงกับชีวิตมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะครับ ผมไม่มีการโปรโมทเว็บพนัน ผมไม่มีการโปรโมทแอป สินเชื่อนอกระบบทั้งสิ้นนะครับ เตือนแล้วนะ เตือนอีกแล้วนะ